คำเตือนคลิปวิดีโอนี้สร้างขึ้นเพื่อความบันเทิงและความสนุกเท่านั้น ไม่แนะนำให้ทำตาม ผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำนะคะ
โอเคครับ ก็กราบสวัสดีทุกคนแล้วก็ทุกท่านด้วยนะครับ ตอนนี้มาอยู่กับผมที่หน้าเกม Wild Bandito นะครับ รอบนี้มีเข้ามาที่ 1,000 ก่อนแล้วกันนะครับ bet แรกนี่ผมขอเปิด bet 50 ก่อนเลยนะทุกคน อ่ะ เดี๋ยวใส่ auto ไปเลย 30 รอบนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้รับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับ ไม่แนะนำให้ทำตามนะ รอบนี้ไม่ว่าผมจะเล่นได้หรือว่าเล่นเสียไง เดี๋ยวผมจะมาทำเป็นคลิปแจกไปเลยแล้วกันนะครับ ดูซิว่าทุน 1,000 รอบนี้ผมสามารถต่อยอดได้หรือเปล่านะครับ สำหรับใครที่เพิ่งเข้ามาดูใหม่นะครับ หากชอบเกมนี้คลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ มา รอบนี้ได้มาที่ 1,300 นะครับ ไปต่อเลยครับ ช่วงนี้เห็นหลายๆคนเข้ามาเล่นบอกว่าโดนผีหลอกกันบ่อยมากนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาหลอกผีบ้างแล้วกันดูซิว่าจะหลอกได้สำเร็จหรือเปล่านะครับ มาเดี๋ยวเอาใจช่วยหน่อยแล้วกันท่านผู้ชม โอเคสวยไหลต่อเลยเพื่อน โอ้โห โอเคครับผมรอบนี้ก็ได้มาที่ 3,390 นะครับ มาไปต่อเลยครับ auto ยังเหลือ 24 รอบนะครับ เมื่อวานก็ ไม่ได้มาทำคลิปลงให้ดูนะครับ เดี๋ยววันนี้ก็ตั้งใจว่าจะมาจัดหนักจัดเต็มให้ท่านผู้ชมได้ดูแล้วกันนะครับ ช่วงนี้มีเกมไหนอยากให้ผมเล่นก็สามารถคอมเมนต์ขอกันเข้ามาได้นะครับ แม่ไหลยาวเลยครับ โบะเขาให้ต่อหรือเปล่า โอ้โห โอเคครับผม มา ไปต่อเลยครับ เก็บกำไรไปเรื่อยๆนะฮะ ตอนนี้ auto ก็เหลือประมาณ 15 รอบนะท่านผู้ชมใช้ไปแล้วประมาณ 15 รอบนะครับ ตอนนี้ผมก็ได้กำไรมาประมาณ 5,000 นะครับ ดูซิว่าไปต่อกำไรจะลดลงหรือเปล่านะครับ ในใจก็ ยังเสียวๆอยู่เหมือนกันนะ ช่วงนี้ใครเข้ามาเล่นก็ เล่นแบบพยายามแบบ soft ๆหน่อยละกันนะท่านผู้ชม อีกอย่างก็คือช่วงนี้ค่า PG มันเล่นยากนะครับ มา โอ้โห รอบนี้รางวัลก้อนโตนะครับ ได้มาที่ 1,600 นะ ดูซิว่า combo แตกนอกจะแตกดันถึงหมื่นหรือเปล่านะครับ มีลุ้นนะท่านผู้ชม ตอนนี้ก็เพิ่มมา 8,000 แล้วนะฮะ ขอแค่ 2,000 นี้จบเลยนะ ได้เปล่า เอาหน่อยเพื่อน มา โอเคสวยเรียบร้อย เรียบร้อยครับท่านผู้ชมมา โอ้โห เจอของฟรี bet 50 นะครับ ถ้าแถวแรกลงอีกสักรอบนี้สุดๆไปเลยนะฮะ scatter 4 ตัวนะ แต่ว่าได้แค่นี้ก็ถือว่าโอเคแล้วนะครับ ไม่รู้ว่าจะเกลือหรือเปล่านะท่านผู้ชมมา เดี๋ยวเรามาลุ้นกันต่อนะครับ รอบนี้ผมขอแค่ 2,000 ก็พอนะ ดูซิว่าจะให้หรือเปล่านะครับ ตอนนี้หมุนฟรีเหลือที่ 5 รอบสุดท้ายนะครับ โอ้โห อร่อยเพื่อน อะไรจะขนาดนั้นนะฮะทุกผู้ชม ไม่จ่ายเลยนะครับ มา รอบสุดท้ายครับผม ได้เปล่า ตูมใหญ่สักตูมก็ยังดีนะครับ โอ้โห ไม่ไหวเลยนะฮะ โอเคครับทุกผู้ชม รอบนี้ได้มาที่ 72 บาทนะครับ เบ็ดตั้ง 50 นะ มาลุยต่อเลยครับ เดี๋ยวผมจะดันให้มันถึงสักหมื่นแล้วกันคุณผู้ชม ถ้ามันไปต่อไม่ได้จริงๆก็ จะซอฟทุนไว้ที่ 8,000 แล้วกันนะครับ มาเดี๋ยวลองเบ็ด 100 แล้วกัน ดูซิว่าจะมีอะไรมาให้ลุ้นหรือเปล่านะครับ อ่ะเพื่อไม่ให้เสียเวลาเดี๋ยวผมแจ้งกติกาไปเลยแล้วกันนะครับ กติกาในการแจกของผมรอบนี้ก็คือให้กดสมัครลิงก์ใต้คลิปนี้ที่ผมปักหมุดไว้นะครับ ตอนนี้ผมเล่นเป็นของ MB King นะครับ แล้วก็ ให้ไป คอมเมนต์ใต้คลิปนี้ด้วยนะครับ ว่าชอบเกมไหนของค่าย PG นะครับทำครบแล้วให้แคปหลักฐานไปคอมเมนต์ที่เพจ Facebook ของจันสล็อตนะครับ พร้อมยูทของ MB King นะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมจะมาสุ่มแจกประกาศผลวันนี้วันที่ 11อ่ะวันที่ 14 แล้วกันนะผู้ชมประกาศผลที่เพจเลยนะครับ 10 รางวัลนะครับสำหรับใครที่ฟังไม่ทันนะครับ ก็ย้อนกลับไปดูคลิปอีกทีแล้วกันนะครับทำให้ครบกติกาด้วยนะท่านผู้ชม โอเคครับผมเอาเป็นว่าเลิกเลยแล้วกันนะครับ ใครชอบเกมนี้คลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ